หาราคาลำไยตกต่ำนะครับ เป็นกระทู้ถามของท่านสสรังสรรค์มณีรัตน์นะครับ ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ด้วยสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ได้มีหนังสือแจ้งว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ คือท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะครับติดภารกิจสำคัญ จึงมอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านสินิตเลิศไกร เป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทน ในการนี้เพื่อประโยชน์ในการตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะ ผมได้อนุญาตให้ผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมสนับสนุนข้อมูล ในการตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะคือ นายอาวุธวงศ์สวัสดิ์ รองอธิบดีกรมการค้าภายใน กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับ ขณะนี้ท่านสินิตเลือดไกร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็อยู่ในห้องประชุมแล้ว เชิญท่านสสรังสรรค์มณีรัตน์ได้ถามครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายรังสรรค์มณีรัตน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำพูนพรรคเพื่อไทย ผมมีกระทู้ถึง ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ ซึ่งผมได้เขียนกระทู้ ถามเรื่องปัญหาราคาลำไยตกต่ำไว้ ตั้งแต่เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่เพิ่งมีโอกาสได้บรรจุไว้ในวาระในวันนี้นะครับ ซึ่งถามว่า กระทู้ของผมล่าช้าไปไหมล่าช้าไปแล้วนะครับ ล่าช้าไปแล้ว เพราะว่า พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกลำไยปีนี้นะครับขาดทุนเป็นอย่างยิ่ง ราคา ลำไยตกต่ำเหลือกิโลละสามบาทสี่บาทท่านประธานครับมีปัญหาหลายอย่าง แต่ก่อนที่ผมจะเขียนกระทู้เมื่อวันที่เจ็ดเมษายนเนี่ยนะครับ เมื่อวันที่ สามกุมภาพันธ์ เอกสารผมหมายเลขหนึ่งครับ สามกุมภาพันธ์ท่านประธานครับผมได้หารือท่านประธาน ผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่รับผิดชอบนะครับ ตามเอกสารหมายเลขสองนะครับ ถามว่า เกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงลำไยในจังหวัดลำพูนเนี่ยนะครับซึ่งคาดว่าในเดือนเมษาพฤษภาเนี่ย นะครับ มะม่วงจะออกสู่ท้องตลาด และหลังจากนั้นนะครับเดือนมิถุนาถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะเป็นถึงฤดูลำไยผมถามว่าท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง ได้เตรียมการไว้ยังไงบ้างถ้าหากราคาลำไยตกต่ำ หลังจากนั้นนะครับท่าน เอกสารหมายเลขสามครับ ได้มีตอบข้อหารือมาถึงผมนะครับว่า จะจัดการให้ คณะกรรมการพัฒนาบริหารผลไม้หรือฟู้ดบอร์ด ซึ่งในนั้นนะครับมีคณะกรรมการเป็นอธิบดีกรมการค้าภายในดูแลอยู่ด้วยซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของท่านรัฐมนตรีนะครับ ก็ปรากฏว่าก็หลายเหตุผลนะครับบอกว่า จะจัดให้ มีแนวทางบริหารจัดการ ผลไม้ทั้งมะม่วงลำไยทั้งใน ระยะสั้นระยะยาว โดยคำนึงถึงทั้งเชิงปริมาณคุณภาพและไม่เข้าไปแทรกแซง การตลาดตาม เอกสารหมายเลข สามทับสอง นะครับซึ่ง เหตุผลนี้นะครับเป็นเหตุผลที่ทาง กระทรวง ทางรัฐบาลได้ตอบมานะครับว่าจะบริหารจัดการ ลำไยอย่างไรเพื่อไม่ให้ ราคาตกต่ำ หลังจากนั้นนะครับ พอย่างเข้า เดือนกรกฎาคม ราคาลำไยตกต่ำจริงๆครับ เหมือนอย่างที่ผมได้เรียนถามไว้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ผมก็เลยขอให้ท่าน ณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณซึ่งท่านเป็นประธานกรรมาธิการแก้ไขปัญหาราคาผลิตผลเกษตรกรรม นะครับช่วยทำหนังสือกราบเรียนท่านนายก ถึงเรื่องการแก้ปัญหาลำไยโดยเร่งด่วน มีหนังสือถึง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ครับตามเอกสารหมายเลขสี่หมายเลขห้า ซึ่งโดยเฉพาะหนังสือของท่านจุรินทร์นะครับ หมายเลขหมายเลขห้านะครับได้ตอบผมมาว่า จะดำเนินการนะครับ ผลผลิตออกสู่ท้องตลาดจะขยายตลาดส่งออกผลไม้โดยเฉพาะลำไย ไปยังประเทศต่างๆและมอบหมายให้ทูตพาณิชย์เป็นเซลแมน ดำเนินการจัดกิจกรรม Online Business Matching ระหว่างผู้ส่งออกไทยกับผู้นำเข้าสินค้าทางการเกษตร อันนี้เป็นแนวทางแก้ไขหลังจากนั้นก็มีหนังสือมาอีกฉบับครับลงวันที่เก้าสิงหา เอกสารหมายเลขหกนะครับ ว่าจะมีการผ่อนปลนเรื่องการเคลื่อนย้ายแรงงานเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด จะให้กรมนสนับสนุนกำลังพลช่วยเก็บเกี่ยวขนย้ายผลไม้ ผมไม่เห็นมีนะครับที่กรมนจะยื่นมือไปช่วยมีเหมือนกันครับมีที่เอาเครื่องบินนะครับไปขน มังคุดจากสุราษฎร์มาเชียงใหม่แล้วเอาลำไยจากเชียงใหม่ลำพูนไปสุราษฎร์ ก็มีเท่านั้น ผลนะครับการแก้ไขปัญหาของท่าน รัฐมนตรี ท่านนายกรัฐมนตรีก็ดีนะครับทำให้ลำไยราคาตกต่ำ ถ้าท่านประธานไม่เชื่อท่านประธานดูคลิปที่ผมจัดมาให้ดูครับขอท่านประธานเปิดคลิปนิดนึงครับ ขอเสียงด้วยครับ ขอเสียงด้วยครับ
เรียนได้จำนวนสูงกว่านะครับ
ตาย พี่น้องภาคเหนือ
ถ้าเทียบกับสัดส่วนประชากรเนื่องจากว่า
คือดูให้ดี สิบแปดห้า
ท่านประธานต้องทดเวลาให้ผมด้วยนะครับ
เจ้าสวน ตายสถานเดียว
ขอเริ่มใหม่ครับ
พี่น้องบ่ต้องเกิดอย่าง เนี่ย เราใหญ่ ภาคเหนือ ตาย พี่น้องภาคเหนือ คือดูให้ดี สิบแปดห้า เจ้าสวน ตายสถานเดียว พี่น้องบ่ต้องเกิดอย่าง เขาบ่ได้โทษ ข้าราชการบ่ได้โทษเกษตรอำเภอบ่ได้โทษนายอำเภอ แต่ รัฐบาลเนี่ย บ่สามารถที่จะดูแลป้องกันได้ ลำไยอย่างอี มันต้องเทกว้าง
กี่บาทเนี่ยกี่บาท เขากว้างเลย
ห้าบาทเนี่ย
เราไปซ่องเซ็ตนะ
ราคาห้าบาทเอาไปได้ยังไง
ต้นตางไหนมาซ้ายนี่นะไหนนะต้นตางไหนมาซ้ายนี้
พี่น้องขอลองคิด นะครับคิดคิด แต่ผมคิดแล้วว่า เพื่อนเขาเนี่ย เป็นระดับรัฐมนตรีเป็นรองนายก ไอ้จุลินมีไหน ไอ้จุลินลักษณะวิจิตรอะตะโกนมาหาเสียงเมืองเป้า มาหาเสียงเมืองเป้า ประเดี๋ยวนี้เป็นรองนายก เป็นรัฐมนตรี
ท่านรังสรรค์สรุปเลยดีไหมครับจะได้ไม่เสียเวลาเพราะท่านมีเวลา
แต่จะมาแก้ปัญหาเมื่อใดหือมันได้ ตาย
จำกัดแค่สิบนาทีนะครับ
พี่น้อง
ท่านสรุปสรุปเลยครับ
ครับ
ก็ก็เห็นในสื่อในอะไรแล้วล่ะ
ครับกราบขอบคุณครับ
ครับ
กราบขอบคุณครับ
ครับ
ท่านประธานคงเห็นนะครับราคาลำไยเป็นเท่าไหร่ แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับหลังจากมีคลิปนี้ออกมา ปรากฏว่าลำไยตกต่ำลงไปอีกครับท่าน เหลือสิบสาม สี่แล้วก็สองแต่ส่วนมากเนี่ยลำไยในภาคเหนือนะครับ จะเป็นเบอร์ A ไปเสียส่วนมาก ดังนั้นสี่บาท นะครับสี่บาทหนึ่งบาทมีหมดแล้วครับสี่บาทหนึ่งบาท สิบสองบาทสี่บาทและเบอร์ บี ไม่ซื้อเลยก็มีธนาคารครับ ด้วยการแก้ไขของทางรัฐบาลท่านครับต่อไปครับเอกสารหมายเลขแปดครับ ในวันที่ราคาลำไยตกต่ำที่สุดมีข่าวนี้ออกมาครับ เงินช่วยเหลือเกษตรกรทยอยจ่ายแล้ว นะครับอัปเดตเงินประกันรายได้เกษตรกรย้ำเช็คธกสทยอยโอนส่วนต่างไปครับเงินรายได้เกษตรกรโอนเข้าบัญชีเช็คธกสได้ อีกเอกสารหนึ่งครับ ชดเชยข้าวครับ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก บาทสำหรับเปลือกหอมมะลิข้าวเปลือกหอมมะลิ สองร้อยสิบแปด บาทข้าวเปลือกเจ้า สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทข้าวเปลือกเหนียวท่านประธานที่เคารพครับ เกษตรกรพี่น้อง ผู้ปลูกลำไยของผมนะครับ เป็นราษฎรของประเทศไทยไหมครับ เป็นราษฎรของ รัฐบาลท่านนายกประยุทธ์หรือเปล่า ทำไมการปฏิบัติกับ เกษตรกรผู้ปลูกลำไยภาคเหนือ ถึงได้แตกต่างกัน กับเกษตรกร ที่ปลูกข้าวมันยางปาล์มคำถามที่หนึ่งของผมเนี่ยมันมีคำตอบอยู่ ในเอกสารของผมหมดแล้วนะครับ ผมจึงไม่ถามแล้วนะครับคำถามที่หนึ่งที่บอกว่าจะแก้ไขปัญหาลำไยอย่างไรเพราะมันตกต่ำไปแล้วครับผมจะถามท่านท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่า กระทรวงพาณิชย์มีมาตรการที่จะช่วยเหลือ พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกลำไยอย่างไรหลังจากที่เขานะครับได้ขาดทุนไปแล้วนะครับ และเกษตรกรได้ยื่นหนังสือขอเยียวยา เกษตรกรผู้ปลูกลำไย สองพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ไปแล้ว อยากสอบถามว่าทาง รัฐบาลนะครับทางกระทรวงพาณิชย์ก็ดีทางกระทรวงเกษตรก็ดีเกษตรผลิตพาณิชย์จำหน่ายเนี่ยจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกลำไยของภาคเหนือได้อย่างไรบ้างกราบขอบคุณครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับ
กราบเรียน ท่านประธานที่เคารพ ท่าน รังสรรค์มณีรัตน์ ผู้ถามกระทู้ ซึ่ง เป็นคนที่ มีความสนใจ กับเกษตรกรอย่างมาก ซึ่งรายละเอียด ที่ คุณรังสรรค์ถามนั้น ถามมาตั้งแต่ เดือน เมษายน จนกระทั่งบัดนี้ ล่วงเลยมาถึงเดือน กันยายน ซึ่งก็ ทำให้เห็นว่ากระทู้ถามนั้น ล่าช้าไปแล้ว แต่ณวันนี้ คำถามของ คุณรังสรรค์ เป็นคำถามที่ กระชับ และ ดีมาก ซึ่ง ผมขอตอบเลย คำถามที่ คุณรังสรรค์ ถามนั้นถามว่ากระทรวงพาณิชย์ มีมาตรการช่วยเหลือ จากภาครัฐ ที่มีต่อเกษตรกรผู้ปลูกลำไย หากได้รับผลกระทบจากลำไยตกต่ำไว้อย่างไรบ้าง ซึ่งปัญหาของลำไยนั้น เป็นปัญหาที่ หนักมากในปี หกสี่ เพราะว่าผลผลิตลำไย เพิ่มขึ้น จากปี หกสาม ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโควิด ทำให้ตลาดในประเทศและต่างประเทศเกิดการชะลอตัว มาตรการช่วยเหลือ เกษตรกรผู้ปลูกลำไย นั้น มีคร่าวๆดังนี้ หนึ่ง สนับสนุนค่าบริหารจัดการกิโลละสามบาท รวบรวมรับซื้อ และกระจายผลผลิตลำไยหกจังหวัดภาคเหนือ เช่นลำพูน เชียงใหม่ เชียงราย เหล่านี้เป็นต้น สอง ส่งเสริมการขายผ่าน ข้อตกลง อมก๋อยโมเดลโดยทำสัญญาซื้อขายลำไยของเกษตรกรเจ็ดราย ได้แก่โลตัส แมคโคร บิ๊กซี ท็อปมาร์เก็ต เดอะมอลล์ ตลาดกลาง และผู้ ผลิตผลิตภัณฑ์ลำไย พี แปดสิบ สาม รณรงค์บริโภคลำไยผ่านห้าง ค้าส่งค้าปลีก ห้างท้องถิ่น ร้านธงฟ้า ททบห้า รถโมบายผลไม้ และสถานี บริการน้ำมัน ส่งเสริมสภาพคล่อง ให้เกษตรกร สหกรณ์ วิสาหกิจชุมชน โดยการชดเชยดอกเบี้ยร้อยละสามต่อปี ในระยะเวลาไม่เกินหกเดือน เสริมสภาพคล่อง ผู้ส่งออกลำไย ในอัตรากิโลกรัมละห้าบาท สนับสนุนกล่องบรรจุภัณฑ์และสติกเกอร์ ส่งฟรีจำนวน สองหมื่นสี่พัน กล่อง จำนวน สองร้อยสี่สิบ ตัน แทรกแซง การรับซื้อลำไย เกรดรูดร่วง ในราคา นำการตลาด ปริมาณ สามพัน ตัน ซึ่งมาตรการเชิงรุกที่ คุณรังสรรค์ว่า ลำไยนั้นมีผลผลิตตกต่ำราคาตกต่ำ ซึ่งผมก็ได้ รับการมอบหมาย จากท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ ให้ลงพื้นที่ ซึ่งผมก็ได้ลงพื้นที่ ไป ที่จังหวัดลำพูน และจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีมาตรการช่วยเหลือชาวเกษตรลำไย ดังต่อไปนี้ ขับเคลื่อน กิโลกรัมละสามบาท เพื่อดูดซับ ลูกรูดร่วง สองบาท ขยายตลาดบริโภคภายในประเทศมากกว่า สองหมื่น ตัน สัญญาข้อตกลง ห้าง ห้าพัน ตัน รถธงฟ้า รถโมบาย ปั๊ม ททบห้า ททบห้า สองพัน ตัน เกรดดูดซับ เกรดรอง สามพัน ตัน ผลสำเร็จ ซึ่งที่คุณรังสรรค์บอกว่าราคาตกต่ำมาก ราคาเฉลี่ยปีหกสี่ ยี่สิบสอง จุดหกเก้า บาทต่อกิโล สูงขึ้นกว่าราคาเฉลี่ยปีหกสาม ที่ ยี่สิบสองจุดสองแปด บาทต่อกิโล ราคาเกรดส่งออก เกรด A สูงสุด ยี่สิบ บาทในประเทศ เกรด A สูงสุด ยี่สิบห้า บาท รูดร่วง เกรด เอ เอ ยี่สิบ บาท เกรด A แปด บาท เกรด B สามถึงห้า บาท การเจรจายกเลิก การนำเข้าลำไยซึ่งมีเพี้ยแป้ง ในลำไย กรมวิชาการเกษตรร่วมกับสำนักงานที่ปรึกษาการเกษตรต่างประเทศ ประจำกรุงปักกิ่ง เจรจากับฝ่ายจีนให้ยกเลิกการรับการส่งออกลำไยของโรงคัด บรรจุ ห้าสิบหก แห่ง จาก เจ็ดสิบห้า แห่งมีผลตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม หกปีหกสี่ที่ผ่านมา ซึ่งคำถามที่ คุณรังสรรค์ถามและเน้นมากที่สุดคือ กรณีชาวสวนลำไย เมื่อปีหกสาม ได้มีการชดเชย ไร่ละ สองพัน บาท กรณีเงินชดเชยเยียวยาแก่เกษตรกรผู้ปลูกลำไย ไร่ละ สองพัน บาทนั้น ขณะนี้ อยู่ระหว่างการพิจารณา ของคณะ กรรมการบริหารจัดการผลไม้ หรือฟุตบอร์ด ของกระทรวงเกษตรซึ่งเป็นเจ้าภาพในวันนี้ ขอขอบคุณครับ
ครับท่านรังสรรค์มีคำถามอะไรไหมครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานครับ ถ้าราคาเฉลี่ยรูดร่วงอยู่ที่ยี่สิบ แล้วก็แปดบาทและสามถึงห้าบาท มันไม่มีป้ายแสดงแบบนี้ครับท่านประธานครับ ผมนะครับ ฝากท่านประธานนะครับ ถึงท่านรัฐมนตรีนะครับ ในฐานะที่หน่วยงานของท่านเนี่ยก็อยู่ในฟุตบอร์ด คือกรมการค้าภายใน ผมอยากฝากฝากจริง ๆนะครับ เพราะว่า พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกลำไยผมเนี่ย ตอนนี้นะครับสิ้นเนื้อประดาตัวครับ นี่เดี๋ยวนี่ธกสนี่ค่าปุ๋ยค่ายา เดี๋ยวลูกๆเปิดเทอมอีกนะครับจะเอาเงินเอาทองที่ไหนไป ไหนจะต้นทุนการผลิตในฤดูกาลหน้าอีก ดังนั้นฝากท่านประธานนะครับ ถึงท่านรัฐมนตรีครับว่า ไอ้ที่ผ่านมามันแก้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ มันผ่านไปแล้ว ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ แต่เรื่องเงินเยียวยาที่พี่น้องเกษตรกรสมควรที่จะได้นะครับ เพราะเกษตรกรส่วนอื่นเขาได้กันหมด นะครับ ดังนั้นนะครับจึงฝากถึงท่านประธานถึงท่านรัฐมนตรีนะครับ ยังไงช่วยกรุณาพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกลำไยด้วยนะครับ ชดเชยเหมือนปีที่แล้วครับ สองพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ ให้เขาได้เป็นทุนในการ ดำเนินชีวิตต่อไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ก็ถือว่าเป็นการท่านรัฐมนตรีมีอะไรจะ เพิ่มเติมไหมครับไม่มีแล้วนะครับครับ ก็ถือว่าเป็นการ จบการถามตอบกระทู้แยกเฉพาะที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ดเรื่องปัญหาราคาลำไยตกต่ำนะครับของท่านสสรังสรรค์มณีรัตน์ ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ ต้องขอขอบคุณท่าน รัฐมนตรีสินิตเลิศไกลนะครับที่กรุณาให้เกียรติกับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้เกียรติกระทู้ห้องห้องกระทู้ถามแยกเฉพาะของพวกเรานะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ